พระสยามเทวาธิราชมาขอพบหลวงปู่มั่น พระสยามเทวาธิราชมาขอพบท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เหตุการณ์ครั้งสงครามโลกครั้งที่สอง ท่านพระอาจารย์มั่นเล่าว่า คราวหนึ่งท่านพักอยู่ที่ดอยมูเซอร์ วันหนึ่งตอนท่านออกไปบิณฑบาตได้สังเกตเห็นชาวบ้านจับกลุ่มสนทนากันด้วยท่าทางตื่นเต้น ฟังไม่ค่อยรู้ภาษาได้ยินแต่ว่ายาปานยาปาน พอกลับถึงวัดท่านจึงถามคนในวัดด้วยภาษาคำเมืองว่า เขาพูดอะไรกันก็ได้ความว่าทหารยาปานหรือทหารญี่ปุ่นบุกขึ้นประเทศไทยที่เมืองสงขลา การรบเป็นไปอย่างหนักหน่วงมีแม่ค้าขายของเข้าร่วมรบด้วย นักรบแม่ลูกอ่อนก็มีแม่ลูกหนึ่งลูกสองก็มี หลวงปู่มั่นฟังแล้วก็ยิ้ม ต่อมาได้มีคำสั่งจากรัฐบาลถึงกองทัพให้ทหารไทยหยุดยิงโดยอ้างว่าญี่ปุ่นไม่ต้องการรบกับไทยขอแค่ผ่านทางเฉยๆแต่ทหารไทยประจำแนวหน้าพร้อมทั้งนักรบแม่ลูกอ่อนก็ยังไม่หยุดยิงและไม่ยอมถอยทหารญี่ปุ่นจึงขึ้นบกไม่ได้ตายเขียวไปทั้งทะเล จนรัฐบาลต้องส่งกองทหารอื่นเข้าไปสั่งให้ทหารญี่ปุ่นหยุดยิงแล้วขอสับเปลี่ยนกองทหาร ทัพแนวหน้าและนักรบแม่ลูกอ่อนจึงได้หยุดยิงแล้วถอยเข้ากรมกอง ฝ่ายกองทัพญี่ปุ่นจึงขึ้นบกได้ หลวงปู่มั่นทราบข่าวแล้วก็ไม่ได้ถือเอาเป็นอารมณ์ด้วยคิดว่าเป็นกรรมของสัตว์โลก เช้าวันต่อมาจวนจะสว่างหลวงปู่มั่นเกิดวิตกว่าชะตากรรมของประเทศไทยจะเป็นอย่างไรกันหนอ พลันก็ปรากฏนิมิตขึ้นว่า ประเทศไทยคล้ายภูเขาสูงบนยอดมีธงสามสีปลิวสะบัดอยู่และมีพระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่เหนือธงไทยมองดูตีนเขาลูกนั้นก็เห็นมีธงชาติต่างๆปักล้อมรอบเป็นแถวๆ ท่านจึงพิจารณาได้ความว่าประเทศไทยไม่เป็นอะไรมากนอกจากผู้มีกรรมเท่านั้น และต่อไปนานาประเทศจะยอมรับนับถือ เพราะประเทศไทยพระพุทธเจ้าสอนไม่ให้เบียดเบียนรังแกข่มเหงเพื่อนมนุษย์และสัตว์ และประเทศไทยก็ไม่เคยข่มเหงประเทศใดนอกจากป้องกันตัวเท่านั้น ชาติต่างๆจึงยอมรับนับถือเป็นกัลยาณมิตร ในเวลาต่อมาวันหนึ่งพระสยามเทวาธิราชพร้อมคณะเทพบริวารได้พากันมากราบนมัสการท่านพระอาจารย์มั่นซึ่งกำลังเดินจงกรมอยู่พอรายงานตัวเสร็จท่านพระอาจารย์มั่นถามวัตถุประสงค์พระสยามเทวาธิราชตอบว่า เวลานี้ฝ่ายสัมพันธมิตรได้มาทิ้งระเบิดกรุงเทพอย่างหนักหน่วง พวกข้าพเจ้าป้องกันเต็มที่หลวงปู่มั่นถามว่ามีคนบาดเจ็บล้มตายไหม พระสยามเทวาธิราชตอบว่ามี หลวงปู่มั่นถามว่าทำไมไม่ช่วย พระสยามเทวาธิราชตอบว่าช่วยไม่ได้ เพราะเขามีกรรมเวรกับฝ่ายข้าศึก จะช่วยได้แต่ผู้ไม่มีกรรม สถานที่สำคัญ และพระพุทธศาสนาเท่านั้น หลวงปู่มั่นถามว่า มานี้ประสงค์อะไร พระสยามเทวาธิราชตอบว่า ขอให้ท่านบอกคาถาปัดเป่าลูกระเบิดไม่ให้ตกถูกที่สำคัญด้วย หลวงปู่มั่นจึงกำหนดพิจารณาหน่อยหนึ่งได้ความว่า นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา เทพคณะนั้นก็สาธุการแล้วลากลับไปไม่เห็นกลับมาอีกเลย ปกิณกธรรมหลวงปู่มั่นภูริทัตโต จากหนังสือรำลึกวันวาน บันทึกโดยหลวงตาทองคำจารุวัณโณ